ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ MRT สนามชัยนะคะ พอดีว่าเราเห็นว่าใน Facebook อะค่ะ เขามีโปรโมทกันว่าจะมีงานไฟที่ชื่อว่า Awakening Light นะคะ ที่เขาจะจัดนิทรรศการไฟในหลาย ๆ ที่ในกรุงเทพ เราก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาลองเดินเล่นดูนะคะ ก็เดี๋ยวเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงยอดพิมานริเวอร์วอล์กนะคะ เห็นเขาบอกว่านิทรรศการจะมีจัดที่เป็นจุดหลักๆ อยู่ตรงยอดพิมานริเวอร์วอล์กชั้น 2 นะคะ ก็เดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะคะ ทางขึ้นทางลงของมาดูพี่บ๊อบก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ มาหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งได้ค่ะ และนี่คือหมูเด้งไอติมหมูเด้ง2D นะคะรสนมชมพู เดี๋ยวมาชิมกัน หมูเด้ง is real อร่อยอ่ะ
ได้เลยค่ะ แต่ว่าหนูรบกวนเป็นสแกนจ่ายนะคะ
ตอนนี้ที่ยอดพิมานคนก็เริ่มเยอะแล้วนะคะ เพราะว่าฟ้าก็เริ่มมืดแล้วก็บรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เราอยู่ตรงตลาดยอดพิมานนะคะ ก็เดี๋ยวกำลังจะเดินกลับไปตรงที่ท่าเรือราชินี แล้วก็น่าจะไปหาอะไรทานก่อน แล้วก็ค่อยไปตรงมิวเซียมสยามนะคะ เหมือนเขามีเป็นแบบงานวัดเล็กๆด้วย มีซุ้มกิจกรรมปาโป่ง เหมือนที่เราเคยเล่นตอนเด็กๆเลย แอบคิดถึงเบาๆ นี่คืออะไร ก็กำลังเดินไปที่ท่าเรือราชินีนะคะ ก็ระหว่างทางก็จะมีคนเดินสวนไปสวนมามากเลยเพราะเราก็เป็นตลาดนะคะเหมือนทุกคนก็กำลังจะไปเที่ยวดูไฟกันหมดนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโจ๊กตรงนำนะคะ ก็ เป็นการหาร้านจากการเดินผ่าน แล้วก็เห็นร้านนี้โอเคก็เลยลองแวะมาทานเขาชื่อร้านโจ๊กก็จริงแต่ว่าเขาไม่ได้ขายโจ๊กอย่างเดียวนะคะ ก็แบบมีพวกอาหารตามสั่งแล้วก็มีปาท่องโก๋ด้วยนะคะ ก็จริงๆตอนกลางวันน่าจะเป็นคาเฟ่ด้วยมั้งเห็นแบบมีขายน้ำขายของหวานด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะ นุ่มมาก ตอนนี้เราก็กินอาหารร้านโจ๊กตรงนำเสร็จแล้วนะคะ ว่าจะไปตรงแถวแถวมิวเซียมสยามนะคะ ร้านโจ๊กก็จะอยู่ตรงแถวแถวท่าเรือราชินีนะคะ ก็บรรยากาศก็จะมืดๆนิดนึงนะคะ ตรงที่เป็นนิทรรศการที่เป็นร่มนะคะ มีชเวฟฟรีให้ด้วยนะ สามารถเลือกได้เลยมีตั้งหลายรสเราหยิบเป็นรสบลูเบอร์รี่มานะคะ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงตรงมิวเซียมสยามแล้วนะคะ นี่เลยไปมิวเซียมสยาม เดินมาจากท่าเรือราชินีแค่ประมาณ 150 เมตรแป๊บเดียวเองทุกคน ก็เดี๋ยวเข้าไปดูบรรยากาศกันนะคะ ทุกคนคือมาริเมโกะทำถึงมาก แบบเราเป็น FC มาริเมโกะอยู่แล้วใช่ไหมคะ แบบเนี่ยอันนี้ก็คือคิดว่าถ้ามาที่เนี่ยคือปีเนี้ยต้องมาดูมาริเมโกะให้ได้ ปีนี้ก็คือมาแล้วแบบน่ารักมากทุกคนดูดิที่เขากำลังฉายอยู่อะมาแล้วแบบฟินมาก ถ้าเกิดใครที่เป็นสาวกก็แนะนำให้มานะคะ อยู่ตรงมิวเซียมสยามแล้วก็คือแบบใกล้ MRT มากๆค่ะ มาดูที่เดียวก็จะไม่เสียดายอยู่ดีนะคะ สำหรับใครที่แบบมาเดินเล่นงานแล้วแบบบางจุดมันไกลกัน เขาก็จะมีรถตุกบริการฟรีนะคะ 6 จุด อันนี้ก็แถวที่ต่อไว้ก็คือถ้ารถมาแล้วก็สามารถขึ้นรถไปได้เลยนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็เพิ่งลงจากรถตุกๆมานะคะ ก็มาอยู่ที่สวนลมมณีนาถนะคะ ที่นี่ก็เป็นที่ที่มีจัดแสดงไฟอยู่เหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย
ไปลองขึ้นไปได้ เอากระดาษไปด้วยก็ได้ค่ะเก็บไว้ดู
ได้ค่ะ ทุกคนคะเมื่อกี้แบบที่เป็นกิจกรรมก็คือเขาให้เราระบายสีภาพใช่ไหมแล้วภาพอ่ะก็จะเป็นสัตว์ มันจะเป็นเหมือนกิมมิกว่าเออเนี่ยทำให้แบบมีสัตว์เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ว่าเราก็ไปทำมาแล้วเราก็เลือกทำเป็นรูปช้างนะคะ และนี่คือช้างของเรา <laughs> เขาบอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้นะคะ ก็เลยได้ช้างมาเป็นแบบนี้เลย ก็เวลาเราระบายสีเสร็จแล้วใช่ไหมคะช้างก็จะขึ้นไปปรากฏอยู่บนจอนะคะ ก็รู้สึกเขินเบาๆ แต่ว่าก็สนุกดีค่ะ ก็มาลองเล่นดูกันได้นะคะ ตอนนี้เราก็เพิ่งออกจากสวนมานะคะ ก็เดี๋ยวเราว่าจะเดินไปแถวๆตรงศาลาว่าการนะคะ เห็นเขาบอกว่าตรงนั้นก็มีไฟให้ชมเหมือนกันนะคะ ก็เดี๋ยวตามไปดูกันเลย ตรงนู้นดูเป็นตึกที่สวยมากนะคะ ขอถ่ายเก็บไว้หน่อย ระหว่างทางก็คือดูเป็นแบบว่ามีความสวยๆ festive festive อากาศก็ไม่ค่อยร้อนก็กำลังดีนะคะ
อ๋อหรือว่าเมื่อกี้ที่เรามา
ตอนนี้เราก็เดินมาเรื่อยๆจากเมื่อกี้ตรงแถวแพร่งนารานะคะ เราก็เดินมาจนถึงศาลเจ้าพ่อเสือแล้ว ก็เดี๋ยวเราว่าจะเดินต่อไปที่ศาลา ไม่แน่ใจว่าศาลาว่าการหรือศาลากลางกรุงเทพนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นร้านกาแฟ ที่ชื่อดังนะคะ ที่คนชอบมาถ่ายรูปกันกลางคืนยังสวยเลยอะแค่เดินผ่านเองนะ ถึงกับต้องขอถ่ายนิดนึงนะคะ ตอนนี้เราเดินมาถึงศาลาว่าการกรุงเทพแล้วนะคะ ก็เห็นเขาบอกว่าข้างในมีอีกจุดหนึ่งตรงนี้ก็เลยเดี๋ยวว่าจะเดินเข้าไปดูก่อนกลับนะคะ เดี๋ยวอีกน่าจะแวะอีกสักจุด2จุดแล้วก็กลับแล้วนะคะ จุดนี้ต้องเดินเข้าไปข้างในนะคะ ตอนนี้ก็เราก็เพิ่งออกมาจากตรงข้างในศาลาว่าการกรุงเทพนะคะ ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เพิ่งเคยได้เข้าไป ปกติได้แต่นั่งรถผ่านหรือว่าเดินผ่านนะคะ งานอ่ะจัดค่อนข้างดีมากเลยนะคะ แบบสตาฟน่ารักมากช่วยแบบว่าตอบคำถามช่วยชี้เส้นทาง แล้วก็ช่วยแนะนำได้ดีมากเลยค่ะ จากที่แบบลองคุยกับสตาฟเขาก็บอกว่าจริงๆงานนี้จัดขึ้นมาด้วยหลายภาคส่วนนะคะ สตาฟก็คือมาจากหลายที่มีทั้งเอกชนแล้วก็ของรัฐนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย